เคยมีความคิดอยากจะทำธุรกิจเสริมกันบ้างไหมครับ แต่พอคิดไปคิดมาก็ติดเรื่องเงินทุนเรื่องความเสี่ยงใช่ไหมล่ะครับ วันนี้เรามีคู่มือที่แบบจับต้องได้จริง ๆ จากผู้ประกอบการคนหนึ่งชื่อ Chris Kerner ซึ่งผมว่านะ มันจะเปลี่ยนความคิดของหลาย ๆ คนไปเลย Chris Kerner เขาพูดไว้ได้น่าสนใจมากเลยนะครับ เขาบอกว่าธุรกิจเนี่ยทำให้ผมสามารถควบคุมชีวิตของตัวเอง แล้วก็สร้างมันให้เป็นอย่างที่ผมต้องการได้ โห มันคือการบอกว่าธุรกิจเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราออกแบบชีวิตในแบบที่เราฝันได้เลย ซึ่งผมว่านี่แหละคือเป้าหมายที่หลาย ๆ คนอยากไปให้ถึง ทีเนี้ยคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วจะเริ่มยังไงล่ะ ใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าในบทสรุปนี้เนี่ยเรามีขั้นตอนที่แบบชัดเจนเป็นรูปธรรมให้ลองไปทำตามกันได้เลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ความเชื่อที่ได้ยินกันบ่อยที่สุดเลย ว่าการจะเริ่มธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ต้องใช้เงินเยอะมาก มันจริงแค่ไหนกัน เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันใน part แรกนี้เลยครับ และคำตอบก็คือ ตัวเลขนี้เลยครับ ห้าร้อย ดอลลาร์ ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิดหรอก ในยุคนี้เนี่ยนะ เงินทุนก้อนใหญ่ๆ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับไอเดียธุรกิจส่วนใหญ่อีกต่อไปแล้ว Chris Kerner เขายังยืนยันอีกนะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของไอเดียที่เขาพูดถึงเนี่ยสามารถเริ่มได้ด้วยเงินแค่ ห้าร้อย ดอลลาร์ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำพอได้ยินแบบนี้แล้ว ความฝันที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง มันดูใกล้ตัวขึ้นมาเยอะเลยว่าไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเข้าจริงอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด อาจจะไม่ใช่เรื่องเงินก็ได้นะ มันมีบางอย่างที่ทรงพลังกว่านั้นอีก ที่คอยดึงเราเอาไว้ อยากรู้ไหมครับว่ามันคืออะไร ลองลองถามใจตัวเองดูสักนิดนึงสิครับว่าอะไรคือสิ่งแรกเลย ที่มันแวบขึ้นมาในหัวที่ทำให้เรายังไม่กล้าลงมือทำสักทีลองคิดดูนะครับ และนี่คือคำตอบที่ผมว่าน่าจะโดนใจใครหลายคนเลยนะ มันไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องเครื่องมือ แต่มันคือความกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงครับ ใช่เลย การที่เรามัวแต่ไปแคร์ว่าคนอื่นจะมองเรายังไงมากเกินไปนี่แหละ ตัวดีเลย ตรงเนี้ยคือหัวใจของเรื่องเลยครับ ความเจ็บปวดจากปัญหาที่เราเจออยู่ หรือความอยากที่จะเปลี่ยนชีวิตให้มันดีขึ้นเนี่ย มันต้องมีพลังมากกว่าความกลัวที่จะโดนคนอื่นตัดสินครับ พอเราก้าวข้ามไปถึงจุดนั้นได้เมื่อไหร่ นั่นแหละครับ คือก้าวแรกของความสำเร็จจริง โอเค ต่อไปเป็นกลยุทธ์ที่บอกเลยว่า อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะ แต่เชื่อเถอะครับว่ามันมีประสิทธิภาพสูงมากจริงๆ ในการหาไอเดียธุรกิจที่มันทำเงินได้ ลองมาดูตารางเปรียบเทียบนี้กันนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือไอเดียสุด unique ที่เราคิดขึ้นมาเอง ซึ่งมันเสี่ยงมากนะ ว่าจะไม่มีใครต้องการเลย แล้วเราก็ต้องแบกรับต้นทุนการเรียนรู้เองทั้งหมด แต่ดูฝั่งขวาครับ คือการลอกเลียนแบบโมเดลที่มัน work อยู่แล้ว คือมีคนพิสูจน์แล้วว่าตลาดมันมีจริง มีคนรับความเสี่ยงไปให้ก่อนแล้ว หน้าที่เราก็แค่เข้ามาทำให้มันดีขึ้น หรือแตกต่างออกไปนิดหน่อย ซึ่งมันเป็นวิธีที่ฉลาดและก็ปลอดภัยกว่ากันเยอะเลย นี่คือการปรับ mindset ที่สำคัญมากเลยนะ คือแทนที่เราจะคิดว่า โอ้ย มีคนทำแล้วจบเลย ให้เราเปลี่ยนความคิดเป็น เฮ้ย สุดยอด มีคนพิสูจน์ตลาดให้เราแล้วนี่หว่า เห็นไหมครับว่าการแข่งขันเนี่ยมันไม่ใช่ศัตรูเลยนะ แต่มันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆต่างหาก เอาล่ะครับมาถึงส่วนที่ผมเชื่อว่าหลายคนรอคอยกันแล้ว ก็คือวิธีการทดสอบไอเดียธุรกิจแบบเร็วๆ และก็ประหยัดสุดๆ ที่เขาบอกว่าสามารถทำได้เลยบ่ายนี้ กระบวนการที่เรากำลังจะดูกันเนี่ยนะ มันถูกออกแบบมาให้ง่ายที่สุด เน้นความเร็วแล้วก็ใช้แรงน้อยที่สุดเลยครับ เพื่อให้ทุกคนไม่ว่าใครก็ตามสามารถลงมือทำได้ทันที เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริง ๆ กันเลยดีกว่าครับ มาดูตัวอย่างจริง ๆ กันเลย สมมุติว่าเราอยากจะขายครีเอทีนสำหรับผู้หญิง ขั้นตอนมันง่ายๆ แค่ สี่ สเต็ปเองครับ หนึ่ง. ไปใช้ เอ ไอ สร้างรูปสินค้าจำลองขึ้นมาก่อนเลย สอง. เอาไปโพสต์ขายใน Facebook Marketplace เลยครับทำสองโพสต์นะ แยกกัน สาม. เปิด spreadsheet ง่ายๆ แล้วก็คอยดูข้อมูลว่าโพสต์ไหนคนดูเยอะกว่า คลิกเยอะกว่า หรือทักเข้ามาเยอะกว่ากัน และ สี่ อันนี้สำคัญมาก คือเข้าไปส่องในกลุ่ม Facebook ที่เกี่ยวข้องเลยครับ เพื่อไปดูว่าลูกค้าตัวจริงเขาคุยอะไรกัน ชอบอะไรไม่ชอบอะไร เห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้เราทำได้โดยที่ยังไม่ต้องผลิตสินค้าจริงเลยสักชิ้นเดียว เอาล่ะ พอเรารู้หลักการกันไปแล้ว ทีนี้มาดูไอเดียธุรกิจจริง ๆ กันบ้างดีกว่า ที่ใช้เงินทุนน้อยมาก แล้วก็สามารถเริ่มได้เลย กลับมาที่ตัวเลขเดิมกันอีกครั้งครับ ห้าร้อย ดอลลาร์คำถามคือ ด้วยเงินเท่านี้เนี่ยเราจะเอาไปทำธุรกิจอะไรได้บ้างนะ มาดูกันครับ สอง ไอเดียแรกที่น่าสนใจมากเลยนะครับ อย่างแรกก็คือการใช้ เอ ไอ เข้าไปช่วยธุรกิจเล็ก ๆ ครับ หรืออย่างที่ สอง ที่เรียกว่า drop servicing ก็คือเราเป็นเหมือนคนกลางนั่นแหละครับ ไปหางานมา แล้วก็ส่งต่อให้ผู้ให้บริการรายอื่นทำอีกทีหนึ่งสองอย่างนี้เน้นใช้ทักษะมากกว่าเงินทุนล้วนๆเลย แล้วถ้าเกิดว่างบเราเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงล่ะ เป็นสัก พัน ดอลลาร์ โอกาสทางธุรกิจมันก็จะเปิดกว้างขึ้นไปอีกนะครับ ด้วยงบประมาณระดับนี้ เราอาจจะเริ่มทำธุรกิจให้เช่าของตกแต่งสำหรับงานแต่งงานได้เลย หรืออาจจะสร้างจดหมายข่าวของคนในท้องถิ่นขึ้นมา แล้วก็หารายได้จากการขายโฆษณาให้กับร้านค้าแถวนั้น ซึ่งบอกเลยว่าทั้งสองอย่างนี้มีโอกาสให้ผลตอบแทนที่สูงมากๆเลยนะครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นทั้งกลยุทธ์ทั้งไอเดียต่างๆ มาเยอะแยะมากมาย สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ มันมีแค่อย่างเดียวเลยครับ นั่นก็คือการลงมือทำ คำพูดนี้ของเคอร์เนอร์ผมว่ามันคือเคล็ดลับสู่ความสำเร็จเลยนะ เขาบอกว่าให้เราย่นระยะเวลาระหว่างตอนที่มีไอเดีย กับตอนที่ลงมือทำอะไรสักอย่างกับมัน ให้สั้นลง คือยิ่งเราลงมือทำเร็วเท่าไหร่ ไอ้เจ้ากล้ามเนื้อแห่งการลงมือทำของเรา มันก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้คู่มือก็อยู่ในมือของทุกคนแล้วนะครับคำถามสุดท้ายมันเลยไม่ใช่จะทำยังไงอีกต่อไป แต่มันคือจะเริ่มทดสอบอะไรเป็นอย่างแรกล่ะ ก็ลองเอาความรู้ที่ได้ฟังกันในวันนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วก็เริ่มต้นการเดินทางสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจได้เลย